แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
ดีดี
อืม
เอามาอีกก็ดีนะอืม
อืม อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆ
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
อืม โอ้ย โอ้ยพอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อฉันน่ะชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปีย
เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไปละ